มาครับทุกคน กินข้าวด้วยกันครับ วันนี้มีน้ำพริกปลาทู ปลาทูมันตัวใหญ่ๆเลยทุกคน มาครับ พริกปลาทูร้อนๆเลยครับ ผักแกล้ม ผักลวกเยอะเลย หิวข้าวมากเลยครับวันนี้ ปลาทูร้อนๆเลย ผักต้ม ถั่วพูต้ม ดอกแคลวกก็มี มะระก็มี
สโหนก็มีอ่ะ
สโหน สโหน ปูสด มะระไปไหนหมดเนี่ย มีดอกสโหนด้วยก่อน เก็บเอง ร้อนเลย ฟังเสียงนกร้อง กินข้าวเพลินๆเลย บ้านสวน ถั่วพูกำลังงามครับ หน้านี้ กินไม่ทันเลยอะ แตงอ่อนๆเลย ผักนี่ในสวนหมดเลยนะ ดอกคงดอกแค มะเขือต้ม ปลาทูนี้ต้องเอามา ยำน้ำพริกเผา กุ้งสด อร่อย
เดี๋ยวมาไม่เอาถุงใส่ถุงไว้
ฮะ
เดี๋ยวไม่ได้ถุงใส่ถุงไว้ ตากลม ตากแดดก็ไม่ต้องตากลม
เหมือนแก้มอร่อยปลาทูเนี่ย แซ่บทุกคน ยอดสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ